สองตัวบนครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับผมครับ ศูนย์หก หก สามหกสิบแปด เป็นสิบสี่ สิบเก้า สี่ สาม เก้า สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่เท่ากับยี่สิบสาม วันนี้ทำคลิป นอกสถานที่ครับผมครับ มีภารกิจ ไม่ว่างเว้นครับผม งวดที่ผ่านมาออกห้า เก้า สามโอเค พี่น้องบางคนบอกเฮ้ยฉันไม่อยากรู้หรอก ฉันอยากดูแต่ตัวเลข ครับผมอืม สูตรนี้นะฮะเป็นสูตรใหม่นะครับผม ทำสถิติมาย้อนหลังมาสามงวดนะครับ สูตรเราใช้หลักหมื่นนะฮะหลักสิบ หลักสิบเราใช้สูตรหลักหมื่น บวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนสองครั้งบวกสิบล่างสามครั้ง บวกห้าคงที่ หลักหน่วยบนเราใช้หลักแสนสองครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะฮะ สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเท่ากับสิบหก สิบหกบวกห้าเท่ากับหนึ่ง ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ ยี่สิบสองบวกสี่ เป็น ยี่สิบสองบวกสี่เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่คงที่เท่ากับ หลักหน่วยเลขศูนย์ งวดนี้คำนวณได้หนึ่งกับศูนย์นะครับผม หนึ่งกับศูนย์ มารอลุ้นกันครับผมครับ ว่าสูตรจะเดินต่อไหมนะครับ เอออยากจะสรุปบนเอาเป็นคลิปหน้าดีกว่าครับขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับขอฝากคำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม ขอบคุณ ทุกๆไลค์นะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมครับผม ถ้ามีสิ่งใดที่จะให้ ปรับปรุงหรือแก้ไขก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับสิขอบคุณหลายครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ